สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาย่างเล่นนะคะ อ้อมๆ สานี่ล่ะ หลังจากเก็บผักขี้เหล็กนะคะ อยู่ข้างสาเรียบร้อย พี่น้องรู้บ่ว่ากล้าเห็นอีหยังอยู่ในน้ำ อันนี้คือเป็นสระอยู่นานะคะ เป็นหนองสาของเฮานั่นเองนะคะ กะปลูกผักนางอ่างหญ้าไว้รอบๆ โดยเฉพาะบักลิ้นฟ้ากับต้นมัลเบอร์รี่นะคะ นี่แหละพี่น้อง บัดทีนี้ย่างมาย่างมา มาเห็นหยังรู้บ่ เนี่ย เดี๋ยวให้เบิ่ง ให้เบิ่ง บ่คาดคิดมาก่อนว่าสิเห็นสิ่งนี้จ้า แล้วก็บ่รู้ว่ามันคือปลาชนิดใดนะคะ นี่ข้างสานะคะ ปลูกนั่นปลูกนี่เนาะ มาเบิ่งค่ะ นี่ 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 พี่น้องเห็นบ่คะ ยุ่มย่ำยุ่มย่ำอยู่นั่น เห็นบ่คะ แดงๆ น้อยๆ นะคะ ตอนแรกนึกว่าปลาลูกคอก แต่ว่าพี่น้องเบิ่งดีๆ ว่าแม่นฮวกนะ ก็บ่แม่น เดี๋ยวซูมให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ แดงๆ อยู่หม่องนั้นนะคะ เบิ่งค่ะพี่น้อง มาเบิ่งซอยกันพี่น้องเอ้ย มันโตอีหยังเนี่ย มาเบิ่งซอยกันดูพุ้นนะ โอ้ย ป๊าด พี่น้อง บ่น้อยเด้อจ้า ภาพในความเป็นจริงกับภาพในกล้องบ่น้อยเด้อจ้า พี่น้อง เป็นก้อนอยู่พุ้นนะ ตอนแรกกะว่ามันแมงอีหยัง หรือว่าฮวก หรือว่าปลาลูกคอก หรือว่าปลาอีหยังกันแน่นะคะ พี่น้องมาเบิ่งซอยแหน่จ้า ว่ามันเป็นปลาหยังนะคะ ที่แน่ๆ คือเป็นปลาแหละ แต่บ่รู้ว่าเป็นปลาชนิดใดค่ะพี่น้อง นั่นน่ะค่ะ โอ้ ป๊าด คือลูกปลาหางนกยูงนี่ล่ะพี่น้อง คือมันสิเป็นปลาค่อก็บ่จักนะคะ เพราะว่าปลาค่อเกิดมาใหม่มันโตแบบนี้บ่พี่น้อง เนี่ยค่ะ โอ้ โอ้ ป๊าด พี่น้องเบิ่งดูนะ มันโตแบบนี้บ่ปลาค่อน่ะ เคยเห็นแต่มันเป็นทรงกระบอกแล้วนะคะ เอ้ย ปลาอะไรเนี่ย เกิดเองตามธรรมชาตินะคะพี่น้อง พุ้นน่ะ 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 โอ้ย หลวงหลายพายเซ่ โถ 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 สมาหลายอัตตานาลาด ปัด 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 <laughs> เบิ่งดูล่ะพุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ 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 กะลงทุนลงไปยืนอยู่ในน้ำเลยนะคะ เพื่อถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้อง <laughs> ลงมายืนในน้ำเลยจ้า พุ้นน่ะ ปล่อยให้มันใหญ่ไว้นี่นะคะ แต่ก็บ่รู้ว่าสิรอดหลายรอดน้อยส่ำใด แต่ก็ปล่อย แล้วบ่ได้มีฝูงเดียวจ้าพี่น้อง ขึ้นยุ่มย่ำยุ่มย่ำยุ่มย่ำอยู่หลายฝูงนะคะ อยู่นำอันกอหญ้านำริมตะฝั่งซี้ล่ะค่ะ ข้างๆ หญ้านะคะ หม่องนี้เป็นหม่องที่พ่อฟันหญ้าออกไว้ถ้าตักน้ำมาหดต้นไม้อยู่ข้างทาง ข้างอันคูสานี่ล่ะค่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ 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 สะออนจ้า สะออนแล้วก็ภูมิใจนะคะ ถ้าเฮามีหนองสานะคะ มีน้ำก็มีชีวิตจ้าพี่น้อง ซึ่งชีวิตที่ว่านี่ก็คือเฮาใช้น้ำนะคะ ในการชะล้างนะ ล้างแข้งล้างขา อาบน้ำนะคะ บ่ว่าสิเป็นปลูกพืชผักนะคะ มีผักบุ้งจั่งซี้นะ เอามาหดน้ำต้นไม้จั่งซี้ หดผักหดหญ้านะคะ นี่เฮาก็ยังเลี้ยงปูเลี้ยงปลาได้นำ อยู่ในหนองสานะคะ มีเทิงปลา มีเทิงปู มีเทิงกุ้ง เทิงหอย มีเทิงเต่านะคะพี่น้อง นะ ยังแต่สิอีแข้ <laughs> มื้อหนึ่งงูคาบปลาดุกลอยข้ามน้ำมาพี่น้องเอ้ย แล่นเอากล้องมาถ่ายก็บ่ทันจ้า ตลกคือหยังนี่ น้องยืนซิดเบ็ดอยู่อั่นสะพานนะ มันเห็นงูคาบปลาลอยมา <laughs> ตัวอะไรยาวๆ ซั่น บ่จักฮอดงูพี่น้อง เด็กน้อยเนาะ มันบ่เคยเห็นงูอ้าปาก มันอ้าปากขากรรไกรแทบฉีกนะพี่น้อง คาบปลาลอยมา กาก็แล่นมาเบิ่งว่ามันอิหยัง เห็นภาพแบบนั้นแล้วแล่นไปเอากล้องมา มันละไปก่อนพี่น้อง เนาะ เอ้ย แต่ว่าอันนี้คือถ่ายทันนะพี่น้องนะ พุ้นนะ ตาใสแป๊วนะ ตาแดงๆ พี่น้อง พุ้นนะ โอ้ เหมือนตัวสเปิร์มวิ่งเข้ารังไข่เลยพี่น้อง <laughs> แฮ่งเบิ่งสารคดีสเปิร์มอยู่ กำเนิดมนุษย์อยู่ เนี่ยค่ะ เออ เยอะซะด้วย นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์เนาะ ถ้าพี่น้องมีแหล่งน้ำ พี่น้องก็สามารถที่จะมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ เห็นอยู่บ่อยๆ นะคะ แต่ว่าโตน้อยๆ แบบนี้กาก็เพิ่งเคยเห็น กาก็เลยตื่นเต้นจักหน่อย ถ้าเป็นฝูงปลาลูกคอกหรือปลาซิวปลาหยังซี้ก็เห็นบ่อยอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่สากาก็ปล่อยปลาหลายชนิดค่ะ เทิงปลาที่ได้รับแจกนะคะ ตามโครงการแต่ละปีนะ ประมงเขาเพิ่นก็มาแจกลูกปลาพันธุ์ปลา แล้วก็เทิงซื้อมาเองค่ะ บ่ว่าจะเป็นปลากระโห้นะคะ ปลาดุก ปลานิล ปลาทับทิม ปลาจะละเม็ดนะคะ ปลาหยังล่ะ ปลากด ปลาสวายจั่งซี้นะ ปลากดคัง ปลาบึกจั่งซี้นะคะ ปลาตอง ปลาหมอนะคะ ก็ลงไว้ซุปลานั่นล่ะค่ะพี่น้อง ปลายี่สก ปลานวลจันทร์เนาะ บัดทีนี้เวลาหลายๆ คนก็ว่า เอาปลาดุกมาขายแหน่ เอาปลานี่อันนั้นมาขายแหน่ คือระบุบ่ได้นะคะ เวลากามานั่งตกปลาเนี่ย จักว่าปลาหยังมันสิมากินนะคะ เฮาบ่สามารถระบุได้จ้าพี่น้อง เพราะฉะนั้นเลือกบ่ได้ <laughs> ได้ปลาหยังก็กินปลานั่นค่ะ เนาะ ถ้าพ่อใส่เบ็ดยามมื้อคืนสิก็ได้ปลาค่ออยู่ค่ะพี่น้อง ปักเบ็ดไว้ ก็ได้ปลาค่ออยู่ แต่ถ้าตกเอาในส่วนหลายสิได้พวกปลายี่สกค่ะ ปลายี่สก แล้วก็ปลาดุก ปลาทับทิมจั่งซี้ มันมากินเบ็ดนะคะ จะละเม็ดกระโห้ก็บ่ค่อยมากินปานใดดอก แต่ว่าโดนๆ เห็นเทื่ออยู่ค่ะ สานี่บ่ได้สูบจักเทื่อนะคะพี่น้อง บ่ได้สูบมาโดนปีแล้วค่ะ แต่กี้เพิ่นก็สูบแหน่อยู่นะคะ แต่เดี๋ยวนี้เสียดายน้ำ เพราะว่าเฮาเฮ็ดการเกษตรเนาะ บ่อยากสูบออกนะคะ มีสาไว้ก็มีความชุ่มชื้นค่ะพี่น้อง เวลาสูบก็จะเป็นสูบอันสาน้อยจ้า สาน้อยก็พอได้กินปลาค่ออยู่ มันมักไปขอนกันนะคะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง น้ำคือชีวิตนะคะ น้ำให้ชีวิต แล้วก็น้ำก็คือชีวิตพร้อม ออนซอนปลาเจ้าของจ้ะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดรู้ว่าปลาอีหยังคอมเมนต์บอกแหน่เด้อค่ะ เอา มื้อนี้ถ่ายปลาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คันมีอีหยังน่าสนใจงามๆ หรือว่าน่าตื่นเต้นนี่กาก็สิถ่ายสู่เบิ่งอีกล่ะจ้าพี่น้อง ต้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ